ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนเพจทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ช่างจะสอนแก้ปัญหาด้ายขาดบ่อยนะครับ กรณีจักรเข็มเดี่ยว ทำไมถึงด้ายขาดบ่อยจัง แก้ไขยังไงครับ แก้ไขยังไงคะช่างมี FC ถามมาเยอะนะครับผม ครับผมวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับผม1ให้ช่างเย็บทุกท่านนะครับ ดูที่แป้นจักรนะครับ ตรงรูเข็ม ตรงรูเข็มรูแป้นนะครับผม ว่าเป็นรอยเข็มหรือเปล่านะครับผมนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ด้ายขาดบ่อย ใช้มือใช้เล็บสะกิดดูนะครับผม ตรงหน้าแป้นนะครับ ตรงรูเข็ม ถ้ามีนะครับ ให้ใช้กระดาษทรายเบอร์600 800นะครับ ขัด ทั้งข้างบน ขัดทั้งข้างล่าง แล้วก็ขัดเข้าไปนะครับม้วนม้วนม้วนนะครับ ใช้กระดาษทรายเนี่ยฉีกออกมาแล้วก็ม้วนม้วนแล้วก็ สอดเข้าไปในรูเข็มนะครับเรา แล้วก็ถูขึ้นลงถูไปซ้ายไปขวาจนกว่านะครับ หน้าแป้นจะเรียบเสมอ เวลาใช้เล็บสะกิดแล้วนะครับ ไม่สะดุดเล็บไม่สะดุดมือนะครับผมคืออาการ แก้ไขอาการเบื้องต้นนะครับ ปัญหาด้ายขาดบ่อยนะครับ2นะครับ อาการที่2นะครับเป็นที่โรตารี่ หรือว่าช่างท่านหลายท่านก็เรียกว่าฮุก บางพื้นที่ก็เรียกว่าวงเดือนนะครับผม ตรงนี้นะครับนี่ปลายโรตารี่ตรงแหลมๆตรงนี้นะครับ ให้ช่างเย็บทุกท่านนะครับ ใช้เล็บสะกิดดูลูบไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ตรงสันปลายบริเวณนะครับ เห็นไหมเอ่ย ไม่ชัดเลย นี่ครับผมนี่แต่ตรงปลายตรงโรตารี่นะครับ ตรงนี้นะครับ พอลูบไปเนี่ย มันจะสะดุดมือนะครับผมเพราะว่ามันเกิดจากการเสียดสีเวลาเข็มที่มันวิ่งเข้าไปเข็มช้อนด้ายตรงเข็มบ่อยๆครับเป็น พันๆหมื่นๆรอบ ก็อาจจะเกิดการเสียดสีแล้วเป็น รอยนะครับ เวลาลูบไปแล้วเป็น มันจะสะดุดมือสะดุดเล็บ ครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันแก้โดย ใช้กระดาษทรายนะครับ เบอร์800 600ขัด นะครับ ขัดเบาๆนะครับผม ไม่ต้องขัดแบบเอาเป็นเอาตายนะครับ เดี๋ยวปลายโรตารี่จะทู่นะครับ พอทู่แล้วมันก็จะ ไปช้อนด้ายตรงเข็มไม่ดีทำให้เกิดสาเหตุ ด้ายขาดด้ายกระโดด ได้อีกนะครับผม ใช้ขัดพอประมาณพอ ไม่ให้มันเป็นอะไรล่ะช่างเรียกว่ามันเป็นเสี้ยนนะเนาะ มันเป็นเสี้ยนเวลาลูบไปแล้วมันสะดุดมือครับ เนี่ยเราก็แก้ ปัญหาด้ายขาดบ่อยนะครับผมสำหรับช่างเย็บทุกท่านนะครับ มีอยู่ 2-3 กรณีนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือกระสวย ตรงขอบกระสวยเนี่ยเป็นรอยขรุขระ นะครับเราก็เปลี่ยนกระสวยใหม่เลยตรงนั้นก็เป็นสาเหตุหนึ่ง หลักๆก็คือแล้วก็มีอีกสาเหตุหนึ่งก็คือเข็ม เป็นรอยเข็มเป็นเสี้ยนเหมือนกันนะครับก็เปลี่ยนเข็ม ถ้าเปลี่ยน เข็มแล้วยังไม่หายนะครับผม ก็คือให้มาดูที่แป้นจักร ดูที่แป้นจักร ว่าแป้นเป็นรอยแบบนี้หรือเปล่านะครับผมถ้าเป็นเราก็จะหากระดาษทรายมาขัดมาถูซะ นะครับผมแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับเท่าที่ช่างแก้มานะครับอาการเหล่านี้อาการด้ายขาดบ่อยนี่ก็หายนะครับหาย สาเหตุหลักๆ1แป้นนะครับผม2เข็ม3กระสวย4โรตารี่จักรเป็นรอยนะครับผม แก้อาการเบื้องต้นโดยที่ช่างได้บอกมาในข้างต้นนะครับผม ให้ใช้กระดาษทรายขัดนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ มาแนะนำแก้ไขอาการเบื้องต้นให้ช่างเย็บทุกท่านนะครับ ซ่อมจักรเองได้ง่ายๆที่บ้านไม่ง้อช่างนะครับผมไม่เสียตังค์ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง ของช่างแหลมด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่นี้ครับผม สวัสดีสวีดัสครับ